นี่ฮาว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่มุกมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบอกเวลา การถามเวลานะคะ ว่าภาษาจีนเนี่ยพูดว่ายังไงเนาะ แต่ว่าในการสอนครั้งนี้นี่อาจจะต้องหยิบเนื้อหาของบทที่แล้วมานะคะ ที่เราเรียนกันไปในเรื่องของตัวเลขเนี่ยมาใช้ด้วย โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับการถามเวลาค่ะ ภาษาจีนเนี่ยก็จะถามว่า现在几点了现在几点了ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะอ่ะต่อไปค่ะเรามาดูเรื่องของคำศัพท์กันเลยว่าในการถามเวลาหรือว่าการบอกเวลาเนี่ยมีคำศัพท์อะไรบ้างนะที่เราควรที่จะจำที่ต้องจำนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคำศัพท์คำแรกนะคะ现在现在ตอนนี้ขณะนี้点点นาฬิกาโมงโมงตัวนี้คือ点ในคำในในในเรื่องของเวลานะคะมันเหมือนการบอกหน่วยของเวลาค่ะที่เป็นชั่วโมงต่อไปค่ะ分钟分钟นาที一刻一刻สิบห้านาที小时小时ชั่วโมง几几กี่差差ขาดปั้นปั้นครึ่งเย่เย่กลางคืนอ่ะเรามาดูคำว่าอีเคอร์นิดนึงนะคะในการบอกช่วงเวลาเนี่ยถ้าเป็นสิบห้านาทีเนี่ยเขาจะพูดเป็นอีเคอร์อีเคอร์ก็คือสิบห้านาทีแต่ถ้าเรามีเลขสามนะคะหรือว่าเติมซันไว้ข้างหน้านะคะซันเคอร์จะแปลว่าสี่สิบห้านาทีนะคะโอเคโน้ตไว้ได้เลยนะต่อไปค่ะอันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนคำบอกช่วงเวลานะคะซึ่งวันนี้พี่มุกเองก็จะใส่วงเล็บไว้ข้างหลังนะคะในการบอกช่วงเวลาว่าการใช้จ่าวช่างเนี่ยใช้ตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงอะนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะคำแรกค่ะหลิงเฉินหลิงเฉินแปลว่าก่อนรุ่งอรุณนะคะหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นตีอย่างเงี้ยอ่ะเนาะต่อไปค่ะเจ้าช่างเจ้าช่างตอนเช้า 上午上午ตอนก่อนเที่ยง 中午中午ตอนเที่ยง 下午下午ตอนบ่าย 晚上晚上ตอนเย็น 傍晚傍晚ช่วงโพเพ 午夜午夜เที่ยงคืน 零点零点เที่ยงคืน หลิงเตี่ยเที่ยงคืนนะคะก็จะใช้ได้สองคำก็คือหมู่เย่กับหลิงเตี่ยนเนาะอ่ะส่วนปั้งหวันปั้งหวันคือช่วงโพเพโพเพคือยังไงคือแบบอารมณ์ที่แบบประมาณว่าท้องฟ้าสีส้มใกล้มืดแล้วอย่างทำนองเนี้ยนะคะโอเค หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคำศัพท์ที่ควรรู้นะคะอ่ะต่อไปเราจะลองมาทดลองในการบอกเวลาว่า แต่ละ ช่วงเวลาหรือว่าแต่ละชั่วโมงเนี่ยภาษาจีนพูดว่ายังไงบ้างจากคำศัพท์ที่เราเรียนไปภาษาจีนนะคะนอกจากตาดูหูฟังนะคะมือเขียนแล้วเนี่ยปากเราจะต้องพูดด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความชำนาญหรือว่าเกิดความเคยชินนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลย อ่ะดูจากนาฬิกานะคะที่พี่มุกให้มานะคะนาฬิกานี้เนี่ยทำไมถึงต้องมีคำบอกช่วงเวลาเนาะเพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาก็คือจะใช้ตัวเลขแค่หนึ่งถึงสิบสองเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะคำว่าตีหนึ่งภาษาจีนพูดยังไงพี่มุกจะลองไล่ไปเลยนะอ่ะจดแล้วก็อ่านตามได้เลยนะคะตีหนึ่ง凌晨一点ตีสอง凌晨两点ตีสาม凌晨三点ตีสี่凌晨四点ตีห้า早上五点หกโมง早上六点เจ็ดโมง早上七点แปดโมง早上八点เก้าโมง上午九点สิบโมง上午十点สิบเอ็ดโมง上午十一点สิบสองโมงหรือสิบสองนาฬิกาอ่านว่า中午十二点นะคะโอเค อันนี้เรานับตั้งแต่ตีหนึ่งจนไปถึงเที่ยงวันต่อไปเรามาเริ่มตั้งแต่ บ่ายหนึ่งจนถึงเที่ยงคืน อ่ะโอเคเริ่มนะคะ 下午一点บ่ายหนึ่ง下午两点บ่ายสอง下午三点บ่ายสาม下午四点บ่ายสี่晚上五点ห้าโมง晚上六点หกโมง晚上七点หนึ่งทุ่ม晚上八点สองทุ่ม晚上九点สามทุ่ม晚上十点สี่ทุ่ม晚上十一点ห้าทุ่ม晚上十二点เที่ยงคืนหรือใช้คำว่าคำว่าอะไรคะรู้ไหมเอ่ยที่เราเรียนไปเมื่อกี้零点เนาะโอเค ทีนี้เราลองมาดูจากที่เราเรียนไปแล้วนะคะว่าในการบอกเรื่องของเวลาไปแล้วเนาะอ่ะเราต่อไปเรามาดูเรื่องการพูดถึงเวลาจริงๆกันเลยดีกว่าว่าพอเรามาเห็นนาฬิกาเนี่ยแล้วเราจะต้องพูดว่ายังไงโอเคเรามาเริ่มเนาะมาฝึกไปในตัวด้วยนะคะโอเค现在几点了อ่ะดูจากนาฬิกานะคะตอนนี้กี่โมงแล้วถ้าเป็นตอนกลางวันเราจะพูดว่ายังไงตอนกลางวันเราก็ต้องบอกว่า现在上午十一点ถูกไหมคะเพราะนาฬิกาเนี่ยชี้อยู่ที่เลขสิบเอ็ดแล้วถ้าเป็นกลางคืนพูดได้ไงเอ่ยเราก็พูดว่า现在晚上十一点ถูกไหมคะโอเคมันก็จะแปลว่าถ้าตอนเช้าคือตอนนี้ช่วงสิบเอ็ดโมงตอนนี้อ่าห้าทุ่มเนาะอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเราจะได้แบบเอ่อเกิดความเข้าใจมากขึ้นอีกตัวอย่างหนึ่งคือ现在几点了อ่ะถ้าเป็นตอนเช้าเราก็ต้องพูดว่า现在下午三点ถ้าเป็นตอนเย็นเราก็ต้องพูดว่า现在凌晨三点นะคะก็คือตอนนี้ตีสามโอเคสำหรับภาษาจีนนะคะเราจะต้องฝึกอ่านคำศัพท์ให้เยอะๆนะคะแล้วก็ลองฝึกดูว่าพูดว่ายังไงบ้างลองใช้นาฬิกาที่บ้านนะคะของตัวเองในการฝึกพูดสำหรับวันนี้นะคะพี่มุกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ再见แล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะดูว่าวันนี้ดูว่าครั้งหน้าพี่มุกจะเอาความรู้เรื่องอะไรมาสอนนะคะวันนี้再见了บ๊ายบายนะคะขอบคุณค่ะ